ครับ มันว่านะฮะมันว่าเฮ้ยมีอะไรสนุกสนุกให้พวกมันเล่นอีกเยอะนะ มันว่าพวกเรานั้น เออมันว่ามีอะไรสนุกสนุกให้เล่นอีกเยอะอีกเยอะครับ แต่บางทีเขาว่าเส้นประสาทมันรับคลื่นดีเฮ้ย ไอ คิว มันดีเนาะ ไอ คิว มันดีน่าทดลองครับว่าผมปากหมาพูดจาไม่เพราะนะว่าผมปากหมาพูดจาไม่เพราะ โอ้น่าทดลองครับโอ้ร่ำรวยใหญ่โตครับแบ่งกันแต่ละเขตแบ่งกันแต่ละจังหวัด แบ่งการงานหน้าที่ สร้างตัวใช้เฉพาะกลุ่ม หาเหยื่อหน้าตาดี หาเหยื่อหน้าตาดีครับนะว่าผมปากหมูนะเขาว่าผมปากหมูปากหมาปากปลดหมดไม่แตกนะ โอ้โหทำตัวเป็นผู้ดีหน้าตาดี หาเหยื่อแต่ละพื้นที่ว่าไปด้วยกระบวนการกฎหมายข่มขู่ว่ากระทำความผิด <coughs> ยัดข้อหาจัดฉากทางนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆโอ้บอกว่า น่าทดลองผมอย่างนี้ครับจากนั้นปากมันไม่ไม่ธรรมดานะ อ้างเป็นลูกน้องของเจ้านั้นอ้างเป็นลูกน้องของเจ้านี้มึงจะเป็นพระอินทร์พระสงฆ์มาจากไหนล่ะ นะ จะเป็นพระอินทร์พระสงฆ์มาจากไหนนะ โอ้อ้างใหญ่โตครับ รวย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 แบ่งกันแต่ละเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด โอ้แต่ละพื้นที่ใครดูแลเขตไหนใครทำอะไรเขตไหนอย่างเงี้ยบ้า ของเรามันมาก่อนมันเป็นของเก่าโบราณโบราณ เราก็แอบดูนะ แอบดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันใหม่ๆหรือเปล่า ของเก่ามันต้องดีกว่าสิเฮ้ย ของเก่าทำไมเราเอาออกมาทำไมจะไม่รู้ เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยของฟรีมีอีกแล้วนะ โอ้แล้วก็มีการพูดว่าจะหลอกพวกเราครับ จะหลอกพวกเราเนี่ยเข้ามาทีละตัวนะเล่นสนุกสนุกให้พวกมันเปิดกันเองกลับกันเองเข้าใจผิดกันเองมีเรื่องกันเองนะ ก็บอกว่าพวกท่าน ที่อยู่ในตัวของคนบ้าตามสถานที่ต่างๆอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอย่างเงี้ยที่ทำการเข้ากับตัวผู้ว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แล้วก็ไปแกล้งถามก่อนนะพอถึงวันเขาเรียกมาถาม ก็ต้องดูว่าผู้ว่านั้นจะตอบตรงที่เราหากันหรือเปล่า บางตัวก็ตรงนะไอ้บางตัวเนี่ยมันมาใหม่แต่มันอยากจะดังกว่าพวกเรานะครับ เพราะนั้นเราไปอยู่กับคนนั้นเราไปอยู่กับคนนี้เหมือนตำรวจที่ออกไปนะ โอ้อยู่ข้างในนี่แต่งตัวครึ่งท่อนพอออกมาข้างนอกนี่แต่งตัวเต็มยศเลยทำตัวร้อนตัวร้อนไอ้ตัวนั้นเขาว่าก็มันกลัวไง ไปพูดถึงดวงตามองดูนะเขาเห็นเข้าใจไหมเขากลัวกัน โอ้ทำเป็นเก่งทำเป็นเก่าครับเขาว่าจะเอาพวกเรานั้นเข้ามาในตัวผมเนี่ย ทำการเค้นเปิดกันเองกลับกันเองโอ้เนี่ยก็นั่งเล่นใส่โปรแกรมเปิดกลับสร้างปมอารมณ์ให้เข้าใจผิดในเรื่องบาดหมางกัน เขาว่าพวกท่านที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยที่แจกพรแจกการศึกษาแจกอุดมการศึกษาที่ได้เล่าเรียนให้ท่านมีอุดมการณ์การศึกษาได้เล่าเรียนการแพทย์ต่างๆการตรวจสอบต่างๆคำกล่าวต่างๆอย่างนี้ครับ เล่นได้เนาะพวกนี้เนาะท่านว่ายังไงกันเรารอกินของฟรีดีกว่าน่าอร่อยครับ